ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาเล่น combo ซองซิ่งซองไวในตำนานที่ทุกคนได้รับชมกันนะฮะเหมือนจะมีโจทย์นะชุดตึงด้วยนะชุดแบบวัยรุ่นติ๊กกระตอกเลยอะข้างหน้าโอ้โหกามทองกางเกงรองเท้าหมี ไปเท้าหมีมากับแฟนใช่ไหมจ๊ะมากับแฟนใช่ไหมจ๊ะนี่ไงมากับแฟนหุยไม่เข้าหัวเลย ไปหนึ่งหัวเอานอนอย่างนี้คิดว่าเป็นแฟมโมซี่หรือยังไงแปรล่วงเลย step นี้ใช้ได้แค่แฟมโมซี่เอาเคลลี่ เคลลี่โอ้โหไม่ตาย ไปเคลลี่ one shot ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาเล่น combo ซองซิ่งซองไวในตำนานที่ทุกคนได้รับชมกันนะฮะมาดูกันนะครับว่าคอนเทนต์ในวันนี้เราจะสำเร็จหรือไม่นะฮะอันดับแรกเลยสิ่งที่จะทำให้คอนเทนต์เราสำเร็จในวันนี้ก็คือเราต้องหาลูกซองให้เจอก่อนถ้าเราไม่เจอลูกซองก็คือคอนเทนต์เราจะสำเร็จได้ยังไงใช่ไหมทุกคน <laughs> แล้วเราจะพูดทีละคำแบบนี้ทำไมสำหรับ skill ตัวละครนะฮะเราก็เอาตัวละครเอล็อกเคลลี่เคโรลีนแล้วก็นิกิตามานะฮะส่วนความสามารถเดี๋ยวค่อยพูดละกันหาปืนก่อนปืนอยู่ไหนวะขอซองอะไรก็ได้โอเคซองพกมา หนึ่งช็อต สองหัวไฮไลท์ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าดูดิวิ่งโคตรไว สามหัวโอเคสวยสวยอุ้ยนึกถึงวันวานเลยเล่นอย่างนี้แต่วันนี้เราจะไม่ได้เล่น one shot นะทุกคนเราไม่ได้มาเล่น one shot นะผมจะเล่นซองซิ่งแบบอัดตัวเลยนักแข่งปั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 งเลยแต่ว่าไอซองพกเนี่ยมันมันทำแบบนั้นไม่ได้ไงมันไม่ตายโอเค มันยิงได้แบบนี้ไง เราก็ยิงแบบนี้ก่อนละกันนะเออเผื่อใครแบบคิดถึง Makkut ในสมัยก่อนที่ยิง one shot นะก็หายคิดถึงละกันนะเล่นแค่นี้ก็พอโอเคซ้ำได้สี่ kill ละเออเดี๋ยวบอกความสามารถตัวละครดีกว่าว่ามันทำอะไรได้บ้างเอล็อกเนี่ยความสามารถก็คือเพิ่มเลือดนิดนึงนะแล้วก็เพิ่มความเร็วในการวิ่งนะฮะเคลลี่ก็เพิ่มความเร็วในการวิ่งส่วนแคโรลีนก็ ลาดก่อนเคโรลีนเอาไว้ลาด <laughs> ไม่ใช่อยู่ไหนวะคนแป๊บนึงโอเคเหยียบเหรียญก่อนคนอยู่ไหนไม่รู้อะเคโรลีนก็คือถ้าเราถือลูกซองเนี่ยเราจะวิ่งไวขึ้นนะก็คือเหมือนถือหมัดธรรมดาเออส่วนนิกิตาเนี่ยจะทำให้เราชักกระสุนเร็วนะแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยพันยาขึ้นได้น้อยนะก็คือน่าจะโดนลดเลือดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะสมมุติยาหนึ่งกล่องมีเลือดหนึ่งร้อยถ้าเกิดเราพันไปแล้วเราอาจจะได้แค่เจ็ดสิบประมาณนี้ โอเค one shot ล่วงไปมายืนซ่อมเบิ่งอะไรตรงนี้ล่ะ เดี๋ยวเราใช้ที่ว่าไปยิงคนบนหลังคาดีกว่าตอนนี้น่าจะมีคนอยู่บนหลังคานะโอเคเดี๋ยวซ้ำก่อนเลยโอ้โหลูกซองไม่มีเลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นซองพกให้ละกันถือว่าอ่อนนะเออแต่ผมว่าไม่น่า work นะซองพกน่าจะเล่นได้แค่ต้นเกมอะไรคือซองพก วันนี้มาเล่น one shot ซองพกให้ดูละกันโอเคที่เหลือเราก็จะยิงปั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 งไปเลย ถ้ายิงปังปังปังได้ก็ยิงปังปังปังนะอย่าไปเล่น one shot เพราะ one shot เนี่ยตายง่ายเหลือเกินโอเค วางประตู warp แล้วอยู่ไหนเพื่อนออกมาฮะเน่เอาจะปีนขึ้นหลังคาไม่ใช่ดิปีนขึ้นป้าย จะไปไหนจ๊ะไข่รอดไข่รอดไข่เยี่ยวม้า อุ้ยแป๊บนึง โอเคเอาไป one shot เลยจัดเจ้าไคลอสโอเคพันยาก่อนลาก่อนนะไคลอสขอให้นายไปสู่สุคติภพภูมิที่ดีนะ นายไปลงใหม่ตรงป้ายเลยไม่ต้องลงมาตรงนี้แล้วโอเคไหมไปลาก่อน แล้วใครมันกระโดดล่มมา ไปตัวละครเอล็อกไว้เจอกันใหม่นะเสือเดียวกันอยู่ที่เดียวกันไม่ได้คืออะไรวะ อุ้ยข้างหน้าข้างหน้าเหมือนจะมีเหมือนจะมีโจทย์นะชุดตึงด้วยนะชุดแบบวัยรุ่นติ๊กกระตอกเลยอะข้างหน้าโอ้โหกามทองกางเกงรองเท้าหมี ไปเท้าหมีมากับแฟนใช่ไหมจ๊ะมากับแฟนใช่ไหมจ๊ะนี่ไงมากับแฟนมากับแฟนนะน่าจะมีแค่สองคนนะทุกคนโอเคเดี๋ยวซ้ำแฟนก่อนเหลือคนผู้หญิงไว้แล้วกัน <laughs> ทำไมต้องเรียกคนผู้หญิงเหลือคุณผู้หญิงไว้ละกันนะแล้วก็เต้นก่อน <laughs> จะโดนอัดลง TikTok ปะเนี่ยอย่าด่าเรานะเจ้เราขอโทษเรามาทำคลิปโอเคเจ้ไม่มีลูกซองให้เราเลยอะตอนนี้เราได้มาสิบคิวแล้วนะเดี๋ยวเราต้องรีบหาลูกซองที่ดูมีประโยชน์กว่านี้ดีกว่าอันนี้คือมันไม่ไหวนะมันเล่นลำบาก ไปขึ้นรถงั้นๆเลยนะรถจี๊ป โอ้โห เปิดมาก็คือชนต้นไม้เลยไปเดี๋ยวเราไปดู airdrop ตรงที่เรา mark ดีกว่าว่าจะมีคนให้เราสักกี่คน อ้าวเก็บ airdrop เสร็จแล้วแปลว่าของน่าจะ full นะเพื่อนตั้งรับไว้ดีๆนะเพื่อน ice wall ตั้งไหมเอ้ายังไม่ตั้งเลยเหรอแป๊บนึงลงรถก่อนอย่าเมาส์หลาดโอเครีก่อนทีหนึ่งแล้วก็ขึ้นข้างบนเอาเสื้อม่วงไข่รอดเอาขึ้นรถหนีไปเลยขึ้นรถหนีอุ้ยข้างบนมี แป๊บนึงยิงก่อนโอเคตั้งก่อนตั้งก่อนข้างบนมีเหมือนข้างบนมีนะผมแบบกวาดสายตาไปเห็นแวบหนึ่งไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นเหมือนกันหรือเปล่าถ้าไม่เห็นก็คนตัดขึ้นเลย
โอเค
เครีก่อนทีหนึ่งแล้วก็ขึ้นข้างบนเอาเสื้อม่วง
อาจารย์
แป๊บนึงเดี๋ยวสูบ Energy Drink ก่อนอ่ะเวลาเราลงปุ๊บเราจะได้ใช้ combo วิ่งไวได้ไวที่สุดเลยทุกคนรอดูนะตอนนี้ Energy Drink ติดแล้วเราก็กดไคลอสไม่ใช่ดิโครโนไม่ใช่ดิเอล็อก มายิงเลยโอ้โหดูดิ ดูดิวิ่งโคตรไว แต่ว่าผมเปิดช้าไปหน่อยนะดูดูดูวิ่งอย่างไวอ่ะนึกว่าโปรอ่ะเออไวมาก แต่ปืนเราเนี่ยทำไมไม่เจออะไรดีๆเลยวะเออแต่ปืนนี้มันก็เล่นได้นะเหมาะสำหรับแบบสายกดตัวไงแต่ผมอยากหาโอกาสแบบลากหัวบ้างอ่ะปืนนี้มันลากไม่ได้อ่ะเป้ามันแบบมันรู้สึกแปลกๆอ่ะเออถ้าเกิดเป็นพวกสเปซไม่ก็ซองยาวหรือว่าคองซวงก็พอจะมีโอกาสได้ลุ้นแบบลากหัว one shot อยู่นะไปเดี๋ยวเราไปดูวงชุบนี้ดีกว่าเหมือนจะมีคนเพิ่งชุบกันเสร็จใช่ไหมวะน่าจะใช่แน่อยู่ไหนวะไม่เห็นมีเลย อ้าวไม่มีแล้วอ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยทางซ้ายรอเราไปเล่นด้วยยืนอย่างนี้ก็ชนเลยสิจ้าพ่อหนุ่มเอาเป่าเป่าไม่ล็อกโอเคข้างบนมา สองซาร์เปิดเอล็อกละ โอ้โหดูดิ ดูดิ โอ้โหดูดิ ดูดิโคตรไวอ่ะเล่นอย่างมันทุกคนรู้สึกว่าคลิปนี้เล่นมันยังวะรู้สึกมันดูเดือดๆไงไม่รู้เออหรือว่ามันเป็นเพราะว่ามันเร็วผมก็เลยรู้สึกสะใจนะปกติทำคอนเทนต์เนี่ยมีแต่โอ้ยเก็บของอย่างหนึ่งเล่นอันนู้อย่างเดียวใช้อันนี้อย่างเดียวอะไรก็ไม่รู้ไม่ค่อยมีแบบพิ้วๆเพลินๆแบบนี้เลยนานๆทีก็ถือว่ามาจัดให้ทุกคนได้ดูแบบฟินๆละกันโอเคตอนนี้ได้มาสิบห้าคิวละวันนี้น่าจะมีโอกาสถึงสามสิบนะเพราะว่าคนยังเหลือยี่สิบเก้าอ่ะรู้สึกว่าแบบนี้เนี่ยคนตายกันช้านะไม่ก็ชุบกันมาไวเออไม่ใช่ตายช้าตายไวชุบไวต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าอ้าวเสื้อม่วงเสื้อม่วงอันนี้น่าจะไปชุบกันนะเดี๋ยวเรารอให้นายชุบก่อนชุบยัง ชุบยัง ไปน่าจะชุบแล้วนะ <laughs> แต่แต่คงไม่ได้ชุบเพราะว่าเรายิงปุ๊บตายเลยทำไมชุบช้าเนี่ยยืนตั้งนานแล้วนะถ้าจะชุบช้าขนาดนี้เพื่อนน่าจะกำลังเลือกของอย่างอื่นอยู่นะก็เลยไม่ได้ชุบเพื่อนนะป่านนี้คงโดนเพื่อนด่าแล้วนะว่าทำไมมึงไม่ชุบกูวะมันยิงมึงตายเลยเห็นไหมใช่ไหมเพื่อนเราขอโทษแล้วกันที่เรายิงนายแต่เราปล่อยโอกาสให้นายยิงแบบไม่ใช่ให้นายยิงดิให้นายยืนแบบโคตรนานเลยนะเอ้าแล้วหัวใครโผล่วะน่ะ เดี๋ยวตั้งไอ้บอกก่อนเลย เอ้ายังไม่ขยับอีกอันนี้ Wi-Fi น่าจะหลุดหรือว่าแม่เรียกไปซื้อถั่วเนี่ย ไปซื้อกับแก้มให้แม่ก่อนนะหนู <laughs> ค่อยกลับมาเล่น Free Fire ใหม่ตาหน้าโอเคของโอ้โห ของทำไมมันไม่มีลูกซองเลยวะทุกคนมันหาลำบากจังวะถ้าเราเจอซองชาร์จเราจะเล่นได้ไหมเนี่ยไม่เล่นแล้วกันซองชาร์จโอเคขอเป็นซองไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ซองชาร์จนะซองชาร์จมันดูเหมือนไม่เหมือนลูกซองอะอารมณ์มันเหมือน snipe ซะมากกว่าไปเดี๋ยวเราไปดูตรงที่เรากดล่าสีแดงไว้ดีกว่าอาจจะมีอะไรเดือดๆให้เราได้รับชมรับยิงกันนะแต่ว่าตอนนี้ผมขอเปลี่ยนลูกซองได้ไหมเนี่ยปืนนี้มันแบบไม่มันนะโอ้โหข้างหน้าเราต้องใช้แล้วโอ้โหเต็มเลยมาเอล็อกทำงาน มาดิ โอ้โหไม่โดนเลยว่ะ โอ้โห ไม่เข้าหัวเลย ไปหนึ่งหัวเอานอนอย่างนี้คิดว่าเป็นแฟมโมซี่หรือยังไงแปรล่วงเลยสเต็ปนี้ใช้ได้แค่แฟมโมซี่เอาเคลลี่ เคลลี่โอ้โหไม่ตาย โอ้โห วิ่งโคตรเร็วว่ะ combo นี้มันจังวะเล่นอีกคลิปได้ปะเนี่ย อยากทำแบบนี้ทุกคลิปเลยได้ไหม โอเคซ้ำก่อนนะลาก่อนเอาเคลลี่นอนไปนอนนี้ก็ไปสวรรค์นะจ๊ะเคลลี่ให้เพื่อนนายชุบมาใหม่นะเขาน่าจะเหลือทีมอีกหนึ่งคนนะเพราะว่าเรายิงล้มไปสามคน ศพแถวนี้ไม่มีปืนลูกซองให้เราเลยทำไมพวกนายไม่เล่นลูกซองกันเลยเนี่ย โอเคตอนนี้เรามีเงินอยู่ สามพันสี่ร้อย เดี๋ยวเราไปเผาเงินเล่นดีกว่าทุกคน มาตู้ขอเถอะขอลูกซองให้เรานะจ๊ะ
มาลูกซองมาดิลูกซองลูกซองโอ้โหไม่มาเลยวะทำไมไม่มาวะ
โอ้โหเงินเงิน ลูกซอง ทำไมมันมาเอ้ยสเปซสเปซเอามาวะอย่างน้อยก็ดีกว่าแม็กเจ็ดแล้ววะ เออมีสเปซก็พอได้ยิงแบบ one shot เท่ๆอยู่นะแต่ว่า combo ซองซิ่งมันเหมาะสำหรับแบบกดวิ่งไวปุ๊บแล้วก็ปัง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 อ่ะเออมันจะทำจังหวะได้ดีกว่าการแบบไปยิง one shot อะ one shot คือแบบโอ้โหมันมันไม่เหมาะจริงๆนะสำหรับ combo นี้แต่มันก็มันก็เฟี้ยวนะเออจะเล่นก็เล่นได้ไปขึ้นรถล่าคนดีกว่าตอนนี้ได้มายี่สิบ kill ละตอนนี้คนก็เหลือยี่สิบเอ็ดแล้วผมว่า น่าจะไม่สามสิบแล้วว่าเอออาจจะได้ประมาณสักยี่สิบห้านะการันตีเลยยี่สิบห้าถ้าเกิดผมไม่ตายนะ airdrop นี้มีไหมเอ่ยต้องลงเช็คน่าจะมีนะจ๊ะ มีไหมเอ่ยมีไหมจ๊ะเอ้ามีอ้าวนี่มันแฟนนายนี้นี่หว่าแฟนเจ้ากล้ามทองโอ้โหกล้ามทองกางเกงรองเท้าหมี ไปเท้าหมีมากับแฟนใช่ไหมจ๊ะ ไปแฟนผู้สาวกล้ามทองแปลว่าคนกล้ามทองต้องอยู่แถวนี้โอเคเดี๋ยวซ้ำแฟนนายก่อนเดี๋ยวเราจะไปจูจีกับแฟนเขากัน <laughs> นะเอาอยู่ข้างบนนี่ไงใช้กล้ามทองไหมวะอันแน่เจ๊กล้ามทองรองเท้าหมีรอเราก่อนอันนี้น่าจะอาฆาตแค้นนะอุ้ยสกายเลอร์ยาดีสกายเลอร์ เอส วี ดี ด้วยว่ะมาดิ โอ้โหโคตรหยาบเอาปืนพก หยามเกินไปเปล่าจ้าเจ๊เห็นเลือดเราน้อยอย่างนี้แล้วก็หยามไปเปล่าพันยาก่อนเดี๋ยวขำเจ๊ให้นะเอาไปหนึ่งขำเจ๊เอาไปลง TikTok เลย <laughs> อุ้ย อย่าอย่าอันนี้เจ๊ส่งคนมาฆ่าเราปะเนี่ยน่าจะไม่นะอุ้ย นี่ไง one shot เฟี้ยวๆไปเลยได้สเปซมาแล้วก็วัดได้นะโอเคก็ถือว่าเป็นปืน one shot ที่ดีแต่รู้สึกเหมือน damage มันชอบ bug กับสเปซอะเสียงมันดูแบบยิงแรงมากนะแล้วก็ damage ที่เข้าเนี่ยมันดูเข้าเยอะนะแต่ว่าแบบมันไม่ตายอะ เออแล้วก็มันกดค้างไม่ได้ด้วยนะสำหรับปืนนี้โอ้ที่ warp อุ้ยไม่ได้อะทุกคนเราเล่นมุมเหลี่ยมซ้ายไม่ได้ทุกคนมาเล่นลำบากอะโอเคเดี๋ยวขึ้นก่อนโอ้ยใจเย็นดิเพื่อน ใจเย็นมีอะไรบ้างวะโอ้โหมีเกาะซี อ้าวขึ้นมาอย่างนี้สายชาร์จ ไปสายชาร์จอย่างนี้เรียบร้อยเลยมั่นอกมั่นใจนักใช่ไหมเพื่อนไปโอ้โหปืนคือมีปืนระยะไกลจะมาวัดกับคนที่มีลูกซองเนี่ยนะมันมันวัดยากหน่อยนะเพื่อนโอเคตอนนี้เราได้มายี่สิบสี่ kill ละคนก็เหลืออีกประมาณหกคนนะไม่รวมเราก็เป็นห้าข้างล่างเหมือนจะมีความหวังหมู่บ้านเดี๋ยวเราปล่อยให้เขามีชีวิตรอดละกันโอเคปล่อยโดรนไปเช็คเลยว่าข้างบนนี้มีคนไหมสุดท้ายเราก็กลับมาภูมิลำเนาบ้านเกิดของเราก็คือพีคนะ เออวงก็อุ้ยข้างบนอุ้ย ใจเย็นดิพี่ชายทั้งหลาย รอเราก่อนเรามีแต่ปืนสเปซเองถ้าแน่จริงก็มาดิอุ้ยพูดยังไม่ทันคำขาดมาแล้วว่ะโอ้มา มาแบบนี้ล่วงเลยเอ้าไม่ล่วง ไม่ล่วงแบบนี้กดตัวก็น่าจะตายนะแม็กเจ็ด ไปเลยจ้าพ่อสุดหล่อพ่อสุดหล่อลาก่อนนะจ๊ะโอเคมีมีปืนพ่อสุดหล่อเอาปืนมานี่มาอยู่กับนายนี่มันใช้ไม่ได้เลยลูกซองเนี่ยต้องอยู่กับเรามาตอนนี้เราได้ซองสุดเทพของผมละอันนี้คือเป็นปืนที่ผมชอบที่สุดนะมาดูกันนะครับว่ามันจะพิ้วมันจะเฟี้ยวแค่ไหนข้างล่างนี้น่าจะโตแล้วนะสำหรับปลาที่เราปล่อยให้เกิด ข้างบนนี้มีกี่คนเดี๋ยวขอเช็คก่อนโอ้โหมาแล้วว่ะปลาที่เราปล่อยให้เกิดตอนนี้กำลังมาแล้วว่ะโอเคข้างบน ข้างบนมีไหมเอ่ยมีอยู่โอเคมีอยู่คนนึงนะหรือว่าสองวะอู้สอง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 มา warp เลย Enderman โอเคร่วงหนึ่ง มาข้างบนเอาเปล่า เอาหนีหนีไปไหนวะน่ะ จะไปชูเพื่อนจะไปชูเพื่อนเหรอจ้ารักเพื่อนมากนักไม่รักชีวิตตัวเองก็เป็นอย่างนี้เอ้าแล้วใครเพิ่งโดดมาวะน่ะใช่ไหมวะเออน่าจะเพิ่งโดดมาโอเคเดี๋ยวเราปล่อยให้เขาชุบเพื่อนก่อนแป๊บนึงรอประตู warp ก่อนโอเคน่าจะชุบกันเสร็จละมาปั๊ม damage นะปืนเอ้า จะทำอะไรจะทำอะไร อันนี้น่าจะเป็นปืนที่ได้จากบัตรหกร้อยนะโอ้โหทอมสัน อันนี้ซ้ำก่อนเลยเจลาก่อนนะจ๊ะเจมายืนทำอะไร น่าจะโอ้ย ทัตสึยาทัตสึยาลงมากาดจะเอาชีวิตเราเลยใช่ไหมโอ้โหบัตรเงินจากบัตรหกร้อยได้ปืนทอมสันมาแถวนี้น่าจะมีอีกโอ้ยข้างหน้ายิงไปเลยยิงไปเลย โอเค one shot ข้างหน้ามีอีกแป๊บนึงซ้ำก่อน รู้สึกว่านี้เล่นโคตรมันอ่ะทุกคน combo นี้อ่ะมันจัดอุ้ย one shot ไป โอเคกดค้างเลย one shot ไม่ตายเจ๊เกาะอะไรเนี่ยเจ๊น่าจะเกาะหกนะเกาะหกโอเคซ้ำก่อนโอ้โหมีสกาด้วยเหลือสองหนึ่งแล้วนะสองหนึ่งโอ้โห อักว่ะปืนอักว่ะขอเป็นของเราแป๊บนึงสูบ energy drink โอเควิ่งโคตรไวดูดิ โอเคร่วงสเปซ one shot กดตัวจะชูบหลอดจ้าไม่ได้จ้าพ่อสุดหล่อนะตอนนี้เหลือหนึ่งหนึ่งแล้วโอ้ สบายถ้าเกิดไม่โดนคนยิงฟุกเข้าหัวไม่ก็เจอนักแข่งระดับโปรลีก นี่ไงข้างหน้า กดตัวไปกดตัวโอเคตาย คลิปวิดีโอนี้ก็ถือว่าเล่นมันดีนะได้มาสามสิบสอง kill เลยในคลิปวิดีโอหน้าใครมีคอนเทนต์แบบ combo มันๆแบบนี้ก็ฝากคอมเมนต์แนะนำไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ละกันนะขอมันๆแบบนี้นะไม่เอาแบบเก็บแค่นู้นแค่นี้นะมันเล่นแบบไม่เฟี้ยวอ่ะโอเคไปละนี่เห็นไหมทุกคนผมแรงแกรนด์มาสเตอร์นะ ยิงแต่ไก่อย่างเดียวเลยเนี่ย